สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมารีวิวเซรั่มคิวนะคะ หลังจากที่ใช้มาเกือบครบปีแล้ว ประมาณสิบเอ็ดเดือนได้ค่ะ ก็คือเป็นยังไงบ้างใช่ไหม ตอนนี้ก็คือรูขุมขนเนี่ยมันเล็กลงมากค่ะ รูขุมขนเล็กลง แล้วก็ ปกติก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีกระอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ ตรงร่องแก้มเนี่ยก็เหมือนรู้สึกว่าแบบตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ ได้ลองใช้ ตัวอื่นของเขาอยู่ ก็คือจะมี ครีม กันแดด แล้วก็มีครีมบำรุง มีกันแดด แล้วก็มีสบู่นะคะ ก็คือสินค้าของเขาเนี่ยก็น่าจะดีทุกอย่างเลย ดีไม่ใช่น่าจะ คือดีทุกอย่างเลย สบู่ก็คือมีกลิ่นหอมอ่อนๆ แล้วก็ฟองนุ่ม แล้วก็ใช้แล้วหน้าไม่แห้งตึงนะคะ แล้วก็อะไรนะ ครีมบำรุงผิวก็คือซึมเร็ว คือทาเข้าไปเนี่ยรู้สึกเลยว่าคือซึมเข้าผิวเลย แล้วก็กันแดดก็คือซึมเร็ว แล้วก็เหมือนจะ tone up มาหนึ่ง step ก็คือโดยรวมก็คือดี แต่ว่า สามตัวนั้นน่ะไม่ได้ใช้ต่อก็เนื่องจากง่ายๆเลย มันเปลืองทุกคน ก็คือเป็นคนที่ไม่ค่อยได้รักสวยรักงามเท่าไหร่ ก็คิดว่าเออใช้เซรั่มอย่างเดียวแล้วก็ ซื้อกันแดดตาม ทั่วไปก็น่าจะโอเคแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ ใช้ต่ออยู่นะคะ ก็คือไม่ได้หยุดใช้แล้วก็สั่งมาล็อตใหม่ที่มันเป็นโปรไอเนี่ยเป็นโปร หกขวดเนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ ที่เขาทำ ทำแพ็กเกจใหม่ตรงนี้เป็นเคเหมือนแบบปริ้นเป็น ยู วี อ่าเป็นวาวๆแล้วก็มีรูปเจ้าของแบรนด์เขานะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์วาวๆตรงเนี้ยเพื่อเพราะว่า สินค้าเขาว่ามีการปลอมแปลงเยอะนะคะ เขาก็เลยต้องทำสติกเกอร์แบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ใต้ขวดอ่ะก็จะมี เหมือนสลักชื่อแบรนด์เขาอะเป็นชื่อเจ้าของแบรนด์นะ สลักชื่อเจ้าของแบรนด์เขาเนาะ แล้วก็เออ ก็ประมาณนี้แหละ คือตัวใหม่เนี่ยเห็นเขาบอกว่าเขาเหมือนใส่ สาร ที่มันจะทำให้เห็น เขาเรียกว่าอะไรวะ ดีขึ้นประมาณสามเท่าอะไรเงี้ย แต่นี้ยังไม่ได้ลองสั่งมาหก หกขวด เพราะว่ามันจะคุ้มกว่า เพราะว่าซื้อมันหนึ่งพัน ห้าขวด แล้วก็แถมมาหนึ่งขวด แล้วก็คือมันก็คุ้มมาก แล้วก็ปริมาณมันก็คือเยอะใช้ได้ประมาณเดือนกว่าๆค่ะ นี่ก็ใช้ มา ตอนแรกก็สั่งมาห้าขวดเนาะห้าขวด หนึ่งพัน แล้วก็มาสั่งล็อตสองที่เป็นเซตรวมที่มีครีมมีกันแดดแล้วก็มีสบู่แล้วก็มีเซรั่มอะค่ะ เซตรวมนั้นนะมาอีกรอบหนึ่งก็ได้เซรั่มมา เอ่อกี่ขวดสองขวดมั้งไม่แน่ใจจำไม่ได้ได้มาสองขวดก็คือใช้มาประมาณ เจ็ด เจ็ดขวดแล้วก็นี่แหละก็ล้างหน้าก็ประมาณนี้อายุสี่สิบแล้วนะคะจะสี่สิบอีกไม่กี่วันนี้แหละแล้วก็เอ่อ มันก็ถือว่าถามว่าดีไหมก็คือดีก็คือคือเท่าที่เคยใช้ครีมหรือใช้อะไรมาก็คือดี ก็คือชอบแล้วก็ราคาคือจับต้องได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าต้องซื้อเป็นแบบเหมารวมนะถ้าซื้อแบบ แยกก็ราคาจะสูงหน่อยอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็ อ่ะ เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นที่โก้ใช้อยู่ปัจจุบันเนาะแล้วก็มันอันนี้คือตัวเก่านะยังยังตัวใหม่ยังไม่ได้แกะใช้ ตรงข้างล่างเนี่ยเขาจะไม่มีไม่มีปั๊มนูนแต่ว่าตัวใหม่อะตรงข้างล่างเขาจะปั๊มเป็นเป็นชื่อลักษิการหรืออะไรสักอย่างอะชื่อของเขาอะอะไรกันการนี่แหละ อ่าดู โดยรวมก็คือโอเคค่ะให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออเหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ อืม ความรวดเร็วมั้งคะ <laughs> ก็จริงๆก็คือให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อไว้ เจ้าของแบรนด์เขาไปพัฒนาอย่างอื่นเนาะแต่โดยรวมก็คือดีแล้วแหละดีมากๆเลยค่ะคือส่วนตัวก็คือชอบ เพราะว่าหนึ่งคือราคามันไม่ได้สูงมากแล้วก็ มันใช้ได้นานแล้วก็ อะไรนะ มันเห็นผลเพราะว่าปกติเป็นคนที่หน้าแห้งมากผิวแห้งแล้วก็คือใช้ตัวไหนก็คือ ไม่ไม่ได้รู้สึกดีเท่าตัวนี้แล้วก็คือตัวเนี้ยมันถ้าเป็นฤดูเนี้ยฤดูเหมือนจะหนาวหนาวแล้วผิวแห้งอ่ะผิวโก้ก็แห้งนะคะตอนนี้ก็ยังแห้งอยู่ก็คือแต่ว่า ก็ตอนแรกก็คือโก้ก็ใช้ทารอบเดียวใช่ไหมแต่ว่าฤดูเนี้ยโก้จะทาสองรอบพอทาสองรอบปุ๊บอ่ะโอเคดีดีเลยก็เลยเอ่ออันนี้ก็คือจะมาบอกทริค เพื่อนๆนะคะเพราะว่าอันนี้ก็คือใช้เองใช้จริงแล้วก็เขาไม่ได้จ้างมารีวิว <laughs> อยากรีวิวให้เขาเพราะว่าสินค้าเขาดีจริงๆค่ะ เนาะอืม อ่ะหลังจากที่เรารีวิว เซรั่มคิวไปแล้วนะคะขอรีวิวลิปสติกตัวเองบ้างอันนี้คือมาม่าโกโก้นะคะเป็นลิปสติกเนื้อ matte เนื้อกำมะหยี่นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะ สี ส้มเรียกทรัพย์หรือว่า Prince of Orange นะคะ นี่ก็ไม่ได้แต่งหน้านะ แต่อยากทาให้ดู ว่าคือมันสีมันชัดมากแล้วก็ติดทนนาน อันเนี้ย เป็นลิปสติกที่มีส่วนผสมของธรรมชาตินะคะ ก็คือผงสีเนี่ยเป็นผงสีออร์แกนิก แล้วก็น้ำมันน้ำมันที่ใช้ก็คือเป็นน้ำมันออร์แกนิก ก็คือค่อนข้างที่จะปลอดภัย คนท้องสามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็เด็กที่อายุ สามขวบขึ้นไปใช้ได้ ก็คือเผื่อเด็กๆจะเล่นอะไรเงี้ย อันนี้โก้ก็คือใช้แล้วลูกชายก็เล่นด้วย ลูกชายชอบมาแต่งหน้าให้ค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจพิมพ์ที่ Google นะคะ มาม่าโกโก้ลิปภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ มันจะเข้ามันจะลิงก์เข้าไปในเพจ Facebook นะคะ เพราะว่าโก้ขายในเพจ Facebook อย่างเดียวเลยค่ะ หรือไม่ก็ inbox เข้ามาใน YouTube นี้ก็ได้นะคะ ขอบคุณมากนะ ลองไปใช้กันดู แต่อันนี้ก็คือโก้ก็ อันนี้ก็คือมัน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 โอเคกับผิวโก้นะคะ แต่สำหรับคนอื่น อันนี้โก้ก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลองสั่งมาใช้ดูก่อนก็ได้ค่ะ แต่สำหรับโก้ก็คือโก้ ปลื้มแล้วก็ โอเคมาก แล้วก็ใช้ใช้ต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็จะใช้ต่อไปค่ะ แล้วก็แฟนโก้เขาก็ลองเอาไปใช้ดู เขาก็บอกว่าดี มันคือมันดี แล้วก็ มันรู้สึกได้ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ อันนี้ก็คือ confirm โก้ก็ confirm เองเลยว่ารู้สึกดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย ฝากมาม่าโกโก้ไว้ในอ้อมใจด้วยนะ